นี่นะผม skill ค่อนข้างที่กว้างมากๆเลยนะผมแต่ตัวก็ติดปัญหาตรงเปราะบางนะผมเพราะว่าเป็นสายไหวพริบอ่ะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะผมผมขอฝากร้านเจมโคร้านเติมแพ็กเกจเติม ruby ในราคาที่ถูกกว่าในเกมสะดวกสะอาดปลอดภัยแน่นอนนะผมอ่ะสำหรับลูกค้าใหม่ที่ไปเติมกับร้านเจมโคเป็นครั้งแรกจะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ หากใครที่สนใจนะผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์เลยนะผมอ่ะเดี๋ยวไปรับชมคลิปกันต่อเลยนะครับผม ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers ด้วยนะครับผมอ่ะ ก็มีอยู่ที่หน้าต่าง ไอ ดี หลักอีกเช่นเคยนะผมซึ่งเมื่อวานผมลงคลิปทางด้านของรีวิวเซย่าไปนะผมอ่ะผมก็เลยมาทำการรีวิวชุนนะผมเป็นคู่หูของเซย่าเหมือนกันนะผมอ่ะซึ่งมาในโคลาโบรอบเดียวกันเลยนะผมเป็นทางด้านของเซนเซย่านะผมอ่ะก็เป็นชุนอ่ะสำหรับตัวนี้ก็ชื่อว่าชุนนะผมเป็นโกเซนชุนนะผมสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้ออกมาพร้อมกันกับตัวโคลาโบทางด้านของเซย่าเลยนะผมอ่ะซึ่งเป็นรอบเดียวกันด้วยแถมตัวนี้นะผมเป็นตัว damage ธาตุไม้ที่ค่อนข้างเก่งเลยนะผมในสมัยก่อนอ่ะถือว่าเป็นคู่เทพในสมัยก่อนก็ได้นะผมสำหรับสองตัวนั้น skill ที่หนึ่งของชุนนะผมอ่ะก็ เป็นทางด้านของสร้างความเสียหาย สองพันสองร้อย ของพลังโจมตีลงในพื้นที่เปลี่ยนศัตรูธาตุไฟเป็นธาตุน้ำผมอ่านี่เห็นไหมครับผมถ้าเป็น skill ที่เปลี่ยนธาตุนะผมอ่ะถ้ามันดีๆแบบนี้มันถือว่าโอเคในระดับหนึ่งแล้วผมซึ่งเปลี่ยนธาตุที่เราแพ้ทางธาตุให้เป็นธาตุที่เราแบบชนะทางธาตุนะผมไม่เหมือนกับตัวทางด้านของเม่นดำโซนิกนะผมตัวนั้นคือแบบโอ้โหผมแทบจะไม่อยากพูดถึงมันเลยนะผมสำหรับเรนเจอร์ตัวนั้นอ่ะสำหรับ skill ที่สองนะผมเป็นการฟื้นฟูพลังชีวิต หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นการฮิวเลือดต่อเนื่องนะครับผมสิบวิแล้วก็เพิ่มพลังป้องกันกายและป้องกันเวท สองหมื่นแปดพัน หน่วยนะผมก็สิบวิเหมือนกันแล้วก็เพิ่มการต้านทักษะอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบวินะผมสำหรับ skill นี้ก็ค่อนข้างที่โอเคในระดับหนึ่งเลยนะผมซึ่งเป็น skill buff ให้พรรคพวกอ่ะผมมองว่า skill นี้ค่อนข้างที่ดูดีมากๆนะผมแล้วก็ความสามารถไฮไลท์เป็นทางด้านของความสามารถ hyper นะผม คือการต่อต้านพายุหิมะนะผมอ่ะ skill เดียวกับทางด้านของเซย่าเลยนะผมซึ่ง ในรอบนั้นถ้าผมจะไม่ผิดจะมีต้านลูกไฟต้านทางด้านของ item น้ำแข็งแค่นั้นนะผมอ่ะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นคู่เทพอีกตัวหนึ่งนะผมแล้วก็เป็น damage ธาตุไม้ที่ยังใช้งานดีอยู่นะผมอ่ะ ดีในที่นี้หมายถึงว่าสายอินดี้นะผมไม่ใช่ว่าดีแบบจริงๆจังๆนะผมอ่ะสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้พลังเวทโจมตีนะผมอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่น max ก็ประมาณอ่ะเจ็ดล้านกว่านะผมอ่ะพลังชีวิตอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านถ้า max ก็จะประมาณ สามจุดสี่ ล้านกว่านะผมก็ถือว่าเยอะอยู่นะผมซึ่งเป็นตัวที่เก่าแต่ อ่าค่ายังไม่เก่าสักเท่าไหร่นะผมความเร็วในการโจมตีนะผมเร็วกว่าเซย่านิดนึงนะผมก็ปาไปหนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะผมเคลื่อนที่ไม่ถือว่าน่ารังเกียจนะผมหกสิบเจ็ดก็ถือว่าโอเคนะผมอ่ะระยะโจมตีสามร้อยสี่สิบก็ถือว่าหลบ skill จากอ่าระยะโจมตีได้นะผมอ่ะก็ถือว่าถูๆไทยๆได้นะฮะแล้วก็อ่า cooldown skill นะผมค่อนข้างที่นานนานไปนิดนึงนะผมอ่ะก็น่าจะปกติแหละนะผม ultra สิบสอง hyper เก้าวินะผมอ่ะสำหรับ skill ที่หนึ่งอ่ะก็ cooldown สิบสองวิ skill ที่สองก็สิบสองวิเหมือนกันนะผมแล้วก็ตัวนี้ cooldown เรนเจอร์อยู่ที่เก้าวินะผมแล้วก็แร่ใช้อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ เป็นตัวที่ใช้แร่น้อยเหมือนกับตัวเซย่าเลยนะผมค่อนข้างที่น้อยมากๆเดี๋ยวเราไปทำการรีวิวกันที่ด่าน stage หลักกันเลยนะผมว่าตัวของมันเป็นยังไงกันนะผมอ่ะตอนนี้ stage หลักที่ผมจะรีวิวนะผมอ่ะตอนนี้ก็น่าจะรีวิวกันที่ด่านที่สามร้อยเก้าสิบหกนะผมเพราะว่าขนนกตอนนี้ไม่พอแล้วนะผมมา ก็จะมารีวิวคร่าวๆกันว่าตัวละครทางด้านของชุนอ่ะปัจจุบันมันเป็นยังไงนะผมมา ก็รีวิวกันอ่าคลิปที่แล้วผมได้รีวิวเซย่าไปใครที่ยังไม่ดูก็สามารถย้อนหลังไปดูกันได้ตรงมุมขวาตัวไอได้เลยนะผมแล้วก็ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาซองทีมเกียร์คนดูให้ให้ด้วยนะผมมาว่าคนดูใส่เกียร์ถูกต้องไหมนี่นะผม skill ค่อนข้างที่กว้างมากๆเลยนะผมแต่ตัวก็ติดปัญหาตรงเปราะบางนะผมเพราะว่าเป็นสายไหวพริบอ่ะ นี่นะผมนี่ skill heal อ่าเป็น skill heal เลือดที่ค่อนข้างที่ดูดีมากๆเลยนะผมเป็นการ heal เลือดเพิ่มป้องกันกายป้องกันเวทนะผมอ่ะ damage ก็ค่อนข้างที่ลึกนะผมคร่าวๆก็น่าจะประมาณสามร้อยกว่าจุดนะผมอ่ะสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยจุดได้นะผมอ่ะแต่ตัวของมันก็ยังประสบปัญหาแบบเปราะบางอยู่นะผมเพราะว่ามันออกมา ท่านให้นับปีก็ค่อนข้างที่นานมากๆแล้วนะผมตัวนี้เก่าเกินไปนะผมแล้วก็ ผมมองว่าถ้าจะปั้นมาใช้จริงๆนะผมตัวนี้ต้องเกียร์ถึงแล้วก็แบบเป็นสายอินดี้จริงๆนะผมถึงจะปั้นมาเล่นได้อะเป็นตัวไหวพริบที่ค่อนข้างที่เปราะบางแต่ damage ยังใช้งานดีอยู่นะผมอ่ะเป็นกลุ่ม damage ที่ยังแบบใช้ไล่อยู่นะผมนี่ skill ฟาดแส้ค่อนข้างที่สวยงามนี่ก็เป็น skill buff นะผมอ่ะแอนิเมชันหรือว่า skill ต่างๆค่อนข้างที่เร็วมากๆนะผมอ่ะไม่มี skill ไหนที่ช้าเลยนะผมติดปัญหาหนึ่งอย่างคือเปราะบางเฉยๆนะผมสำหรับ Ranger ตัวนี้อ่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้ละกันนะผมสำหรับตัวนี้อ่ะด่านนี้ก็ไม่น่าจะผ่านแล้วนะผมเดี๋ยว อ่ะไปส่องเกียร์คนดูกันหน่อยนะผมเพราะว่าคลิปที่แล้วผมไม่ได้แบบอ่านคอมเมนต์เยอะนะผมอ่ะคลิปนี้ผมก็จะมาตั้งใจอ่านคอมเมนต์แล้วก็มาดูเกียร์ให้นะผมอ่ะ สำหรับ คนที่หนึ่งนะผมอ่ะเป็นทางด้านของคุณตะวันนะผมบอกผมว่าดูเกียร์ให้หน่อยนะผมอ่ะที่คิริวออกมาช่วยนะผมได้เลยนะผมเดี๋ยวผมจัดให้อ่ะเดี๋ยวผมขอเลื่อนหาแป๊บนึงนะผมว่าจะเจอไหมสำหรับ ไอ ดี ทางด้านของคุณตะวันนะผม อ่าน่าจะเป็น ไอ ดี นี้ไหมนะผมอ่ะสำหรับคุณตะวันเลเวลอยู่ที่ ยู ห้าสิบสี่นะผมค่อนข้างที่ตึงมากๆแล้วก็น่าจะเป็นผู้เล่นเก่าด้วยนะผมมีชุดอีวาเกเลียนด้วยอ่าเกียร์ค่อนข้างที่ดูดีมากๆนะผมแล้วก็โดยรวมแล้วผมมองว่าขาดแค่ทางด้านของเกียร์คริสต์มาสนะผมอ่ะขาดแค่เกียร์คริสต์มาสมา run ไอ ดี นะผมอ่ะผมแนะนำว่า ถ้าอยากจะเล่นจริงๆจังๆนะผมผมแนะนำว่าทีมสองตัวทางด้านของจระเข้ผีจีนอ่ะสองตัวนี้ไม่ใช้ก็ไม่ไม่เป็นไรนะผมอ่ะสำหรับสองตัวนี้มันค่อนข้างที่แบบมามันก็ใช้ดีนะผมแต่ติดปัญหาตรงที่มันเป็นร่างปกติอ่ะถ้าปั้นไม่แม็กมันก็ใช้งานยากลำบากพอสมควรเลยนะผมแนะนำว่าใช้แค่ประมาณ ห้าหก ตัวก็ค่อนข้างที่โอเคแล้วนะผมอ่ะลีกก็ไม่ได้จมนะผมลีกอยู่ที่เพชรสามก็ถือว่าโอเคแล้วนะผมอ่ะตัวแบกก็จะเป็นบาวล็อกนะผมอ่ะสำหรับตัวของบาวล็อกถ้าตัวนี้เป็นตัวแบกทีมนะผมผมแนะนำว่าให้เอาเกียร์ทางด้านของเกียร์ช่องกลางทางด้านของชุดอีวาครับผมอ่ะชุดพระของอาซึกะตรงนี้มาใส่ให้กับตัวของบาวล็อกก็ไม่ผิดนะผมเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวแบกแล้วก็เกียร์ช่องหน้าก็ถือว่าโอเคแล้วนะผมใส่ทางด้านของกำไรชุนลีนะผมอ่ะกำไรชุนลีก็ถือว่าเป็นเกียร์ที่ใช้งานดีมีพลังชีวิตแล้วก็พลังเวทนะผมผมแนะนำว่าให้เอาชุดพละมาติดให้กับตัวนี้ก็ได้นะผมแล้วก็เกียร์ช่องหน้าผมแนะนำว่าเป็นคาถาต้าน skill นะผมคาถาต้าน skill ตรงนั้นเป็นทางด้านของคาถาถ้าจำไม่ผิดเป็นคาถามนต์ดำนะผมอ่ะตัวของบาวล็อกก็จะได้ทางด้านของต้าน skill เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์หลบ skill เกินร้อยแน่นอนนะผมอ่ะทำให้ตัวของบาวล็อกยืนได้นานขึ้นแล้วก็แบกทีมได้นะผมอ่ะสำหรับเลมก็ใส่เกียร์แบบนี้ไม่ว่ากันผมน่าจะมีเกียร์ประมาณนี้ไหมอ่ะก็ติดปัญหาแค่นี้เองครับผมอ่ะสำหรับของเลมตัวเลมใช้แร่อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ผมแนะนำว่าเอาทางด้านของชุดฮาโลวีนที่แลกกับตัวของบาวล็อกมาติดให้ก็ได้นะผมส่วนโทวะ มันก็มองว่าดีอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะผมอ่ะสำหรับคิริวก็ใช้งานได้ อ่าถ้าตัวของโทวะใช้แร่อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย อ่ะก็ผมมองว่าให้หาเกียร์ทางด้านของคิดมาสเกียร์กระดิ่งอ่ะช่องกลางผมแนะนำว่าเป็นเกียร์ป้องกันที่ดีที่สุดละกันนะผมว่าจะใส่อะไรก็ได้นะผมเพราะว่าตอนนี้โดยรวมแล้วทีมค่อนข้างที่โอเคแล้วนะผมอ่ะติดปัญหาตรงที่ขาดเกียร์คิดมัดเล็กๆน้อยๆนะผมอ่ะนอกนั้นก็โอเคแล้วนะผมเดี๋ยวเราไปดูทีมต่อไปกันเลยนะผมอ่ะทีมต่อไปอ่ะก็เป็นทางด้านของฝากดูทีมด้วยครับชื่อฟลิกนะผมรูป Rick and Morty นะผมได้เลยนะผมเดี๋ยวขอไปส่องกันเลยนะผมว่าจะเป็นเลเวลเท่าไหร่กันนะผมสำหรับ ไอ ดี Rick and Morty นะผมมา ก็สำหรับใครนะผมที่อยากให้ผมส่องทีมแบบนี้อีกนะผมก็อย่าลืมกดไลค์นะผมแล้วก็ อ่ะรอบหน้าผมขอเม้นอ่าชื่อในเกมแล้วก็เลเวลด้วยนะผมเพราะว่าผมหาค่อนข้างที่นานพอสมควรเลยนะผมสำหรับอ่า ไอ ดี นะผมมา ก็ผมอาจจะเลื่อนผ่านก็ขออภัยด้วยนะผมเดี๋ยวขอหาแป๊บนึงนะผมอ่ะจะเจอไหมรูป Rick and Morty โอ้โหนี่นะผมอ่าเจอแล้วคุณฟลิกนะผมมาก็ไปดูเรนเจอร์กันเลยสำหรับ ไอ ดี นี้ว่าจะเป็นยังไงนะผมก็คร่าวๆแล้วโอ้โหเดี๋ยวไปดูทีมรวมผมน่าจะเป็นทีมประมาณนี้ อ่าไม่ใช่นะผมเดี๋ยวขอส่องทีมแป๊บหนึ่ง ดูทีมป้องกันดีกว่านะผมน่าจะโอเคที่สุดอ่ะสำหรับทีมป้องกันโดยรวมแล้วค่อนข้างที่โอเคมากๆผมติดปัญหาตรงที่ว่าตีบวกสเปะสปะเกินไปนะผมไม่ตีบวกให้ตัวหนึ่ง max ไปก่อนนะผมอ่ะผมแนะนำว่าให้เก็บกบมาปั้นเอมิเลียให้ max ก่อนนะผมส่วนตัวทางด้านของบาวปากระทงมันเก่งนะผมแต่ผมแนะนำว่าตัวนี้มันไม่สามารถแบกทีมได้นะผมถึงจะเป็นตัว damage ธาตุไฟแต่ตัวนี้อ่ะก็มีข้อเสียหลายอย่างอยู่เลยนะผมอ่ะสำหรับเกียร์ผมมองว่า ติดค่อนข้างที่แบบมั่วไปนิดนึงนะผมผมแนะนำนิดนึงนะผมอ่ะสำหรับถ้าอยากจะเล่นจริงจังนะผมอ่ะตัวทางด้านของแอมิเลียติดทางด้านของล่มจันทราโอเคแล้วนะผมแล้วก็ถ้าอยากให้มันแบกจริงๆอ่ะให้เลือก option เป็นทางด้านของ อัตราแม่นยำของทักษะหรือว่าระยะการสร้าง Ranger ใหม่ก็ได้นะผมส่วนช่องกลางผมแนะนำว่าให้ขโมยมาจากตัวของโคนี่มัธยมปลายนะผมขโมยมาเลยนะผมอ่ะเอามาใส่ให้กับตัวของ แอมิเลียนะผมแล้วก็ช่องท้ายผมแนะนำว่าขโมยมาจากอ่าตัวของบาวล็อกเลยนะผมเป็นดังโง่และเลือก option เป็นลบ skill นะผมอาจจะทำให้ตัวของ ถ้าจะไม่ผิดตัวของแอมิเลียเก่งขึ้นและทางด้านของคาถาอาเวสถิจันทาตรงนี้ผมแนะนำว่าถ้าไม่ติดให้กับตัวของบาวล็อก ก็ไม่รู้ว่าจะติดให้กับตัวไหนแล้วนะผมเพราะว่าทีมตอนนี้ค่อนข้างที่สมดุลแล้วบาวล็อกนะผมอ่านแนะนำว่าใส่คาถาทางด้านของคาถาตรงนี้นะผมอ่ะคาถาเซี่ยวจันทาแล้วก็ใส่ช่องกลางเป็นโล่รัศมีจันทาก็ได้ช่องท้ายเป็นกระเป๋าก็ได้นะผมเพราะว่าตัวนี้ใช้แร่ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะผมถ้าผมจะไม่ผิดอ่ะพันห้าก็ถือว่ากลางๆส่วนทางด้านของบอสจระเข้นะผมอ่ะมันเป็นตัวแบกทีมแล้วก็เป็นตัว max เพียงตัวเดียวในทีมนะผมถ้าผมจะไม่ผิดอ่ะให้ใส่ทางด้านของรองเท้าลีโอนาร์ดแล้วก็ช่องท้ายเป็นกระเป๋าช่องหน้าเป็นธนูก็ได้นะผมอ่ะก็ใส่ประมาณนี้น่าจะโอเคแล้วนะผมก็แค่แก้ไขเกียร์นิดๆหน่อยๆลีกก็จะดันขึ้นไปสูงกว่านี้ได้นะผมอ่ะสำหรับคุณฟลิกก็ประมาณนี้ละกันเดี๋ยวเราไปดูทีมต่อไปกันเลยนะผมว่าเป็นทีมอะไร อ่า ก็ทีมต่อไปเป็นทางด้านของ เป็นโอ้โหชื่อค่อนข้างที่ยากนะผมเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะผมขึ้นเม้นไว้ให้นะผมอ่ะ ชื่อยากไปนิดนึงนะผมแต่ก็น่าจะหาได้แหละนะผมสำหรับทีมนี้มา เดี๋ยวก็ไปหากันเลยนะผมมา ก็เลื่อนหากันก่อนนะผมถ้าผมจะไม่ผิดผมดูไปรอบนึงแล้วนะผมอ่ะสำหรับไอดีนี้เดี๋ยวก็หาแป๊บนึงนะผม เสียเวลานิดนึงอ่ะสำหรับรอบหน้าเดี๋ยวผมก็จะมาดูเกียร์ให้เหมือนเดิมผมแต่ขอแค่หนึ่งอย่างนะผมคอมเมนต์อ่าเลเวลกับชื่อไว้นะผมอ่ะก็เดี๋ยวผมจะมาดูให้แน่นอนนะผมถ้าผมไม่ติดปัญหาอะไร ก็น่าจะเจอไหมตรงนี้หรือว่าอีกไกลนะผมมา นี่นะผมอ่าเจอแล้วก็เป็นทางด้านของนี่นะผมรูปค่อนข้างที่แปลกนิดนึงนะผมอ่ะก็สำหรับทีมนี้โดยรวมแล้วค่อนข้างที่ดูดีมากๆแต่ติดปัญหาตรงที่ว่าสลับใช้ดุริยางค์เป็นร่าง hyper นะผมอ่ะข้อเสียหนึ่งอย่างคือตัวมันจะใช้แร่ค่อนข้างที่เยอะนิดนึงนะผมแล้วก็ตัวของมันจะ cooldown ช้าด้วยนะผมอ่ะตัวนี้ก็ถือว่า ถ้าผมให้ผมแนะนำจริงๆนะผมอ่ะดุริยางค์ถ้าไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรนะผมใช้ทางด้านของแซลลี่สเลดมาแทนก็ได้เพราะว่ามัน buff ดีกว่าดุริยางค์เยอะเลยนะผมอ่ะสำหรับสเลดแซลลี่แล้วก็ทีมสองผมแนะนำว่าไม่ต้องใช้นะผมใช้แค่ห้าตัวหลักๆผมแนะนำว่าใช้สเลดอ่าใช้ทางด้านของเจสสิก้าบัตเตดแอมิเลียเลมแล้วก็บาวไฟนะผมแค่นี้ก็พอแล้วนะผม ไอ ดี ก็น่าจะโหดขึ้นอีกระดับหนึ่งนะผมสำหรับเกียร์ทางด้านของชุดฮาโลวีนผมแนะนำว่าถ้าถอดออกมาปุ๊บไปใส่กับแซลลี่สเลดหรือว่าจะใส่กับบัตเตดก็ได้มันก็โอเคแล้วนะผมส่วนเกียร์ช่องท้ายติดให้กับเลมแบบนี้ไม่ผิดนะผมอาจจะเน้นไปทางคีก็ได้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะผมอ่ะ สำสำหรับบาวไฟผมอ่ะเป็น damage แต่หวังพึ่งไม่ได้ผมแนะนำว่าช่องหน้าใส่เป็นค้อนไปเลยนะผมเพราะว่าตัวของมันพึ่ง damage ไม่ได้หรือว่าจะรอคริสต์มาสและไปเอาเกียร์ทางด้านของไม้ คริสต์มาสตรงนั้นนะผมที่เป็นเกียร์ห้าดาวหกดาวก็ได้นะผมอ่ะก็ถือว่าโอเคแล้วนะผมก็ ประมาณนี้ละกันผมมาส่องเกียร์รอบนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนผมรอบหน้าเดี๋ยวผมมาส่องแบบจัดเต็มให้อีกครั้งหนึ่งนะผมอ่ะคลิปนี้มารีวิวทางด้านของตัวของชุนแล้วก็มาทางด้านของส่องเกียร์คนดูด้วยสำหรับใครที่อยากให้ส่องเกียร์แบบนี้อีกก็อย่าลืมมาคอมเมนต์นะผมอ่ะคอมเมนต์ชื่อแล้วก็เลเวลในเกมนะผมผมจะได้หาง่ายยิ่งขึ้นนะผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่อง isunfunny ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ